สบาย
สบายดี
มื้อนี้เฮาอยู่ไส
อยู่ที่หอประชุมเนาะ เวียงเฮามื้อนี้มาเวทีหยัง
มื้อนี้เฮามาเวที Mister Universe ลาว
เป็นปีแรกแม่นบ่
แม่นอันนี้เป็นปีแรกของประเทศลาวเลย ถือว่าปีนี้เพิ่นจัดแบบยิ่งใหญ่อลังการขนาดบอกเลยไฟแสงสีเสียงเวทีสุดยอดบอกเลย
แล้วเฮามีอีหยังพิเศษบ่มื้อนี้
แน่นอนมื้อนี้หนึ่งคือเฮามีบูธของมี เอนเนอร์จี้ ดริงค์ เฮาแจกมีทุกคนเลยที่ว่าใครที่ว่ามาสามารถดื่มได้ และอีกอันหนึ่ง
ยังมีรางวัลพิเศษเนาะแม่นไผสิได้ฝากติดตามนำกันเด้อ
คือรางวัลพิเศษนี้แมนทางโครงการมีของเฮามี เอนเนอร์จี้ ดริงค์ เพิ่นจัดขึ้นมานั่นก็คือ Mister Universe มี
มี
เนาะไผสิได้ตำแหน่งนี้เดี๋ยวเฮาไปติดตามเบิ่งเดี๋ยวตอนนี้เฮาพาทุกคนเข้าไปเบิ่งบรรยากาศทางในก่อนไป
ไป
เราต่างคนต่างมีความฝันแต่ชีวิตที่ให้มามันช่างแสนสั้นมีเวลาแค่20,000 วันเพียงหลับตาตื่นมาเวลาก็หายไปแล้วหนึ่งวันไม่ต้องสนต้องแคร์อะไร กี่บาดแผลต้องทนให้ไหว ไปตามทางที่วาดไว้ ใครจะว่ายังไงจะพูดอะไรเส้นทางข้างหน้าจะเป็นยังไงจะก้าวต่อไปแม้ไกลแค่ไหนจะร้ายจะดียังไงต้องพร้อมเผชิญกับมันแค่เรามีกันและกัน มี แค่เธอกับฉัน แสงอาทิตย์ที่คอยส่องทางพอถึงเวลาก็ลับหายไปความมืดมิดคืบคลานเข้ามาแต่ในไม่ช้าจะพบวันใหม่ขออย่าได้หวั่นไหว ฉันจะไม่ไปไหน มี แค่เธอกับฉัน คนแล้วก็ต้องมีแพ้บ้างมีขึ้นแล้วก็ต้องมีลง
เวียงตอนนี้เฮาอยู่นำไผ
ต้องให้เราแนะนำตัว
โดยสบายดีขอแนะนำตัวเด้อ
เมย่าวิศลานะคะ อินฟลูเอนเซอร์สาวจากเมืองไทยค่ะ
โดย ได้ชิมเครื่องดื่มของเฮาไปแล้วรสชาติเป็นจั่งใดเนาะรู้สึกว่า
ตกใจอ่ะ มันเป็นรสชาติที่ดื่มแล้วมันสดชื่น มันหอมหวาน มันกินแล้วมันรู้สึกว่าแบบ ตอนแรกมันเดินมาง่วงมากเลยนะ แต่พอดื่มปุ๊บมันสดชื่นแบบว้าวเลยอ่ะเออ
กินแล้วมีพลัง
ใช่กินแล้วมีพลัง
กินแล้วดีด
ใช่
<laughs>
และที่สำคัญคืออะไรรู้ปะผู้ชายเปิดให้ดีใจมาก แล้วยิ่งกินแล้วมันยิ่งแบบอร่อย ก็ทุกคนนะคะ ใครที่สนใจที่จะเครื่องดื่มที่สามารถทำให้คุณสดชื่นได้ต้องมี
โดย
Energy Drink
Energy Drink
ครับขอบคุณมาก
โดยขอบใจหลายๆเด้อ
เราต่างคนต่างมีความฝันแต่ชีวิตที่ให้มามันช่างแสนสั้นมีเวลาแค่20,000 วันเพียงหลับตาตื่นมาเวลาก็หายไปแล้วหนึ่งวันไม่ต้องสนต้องแค่อะไร กี่บาดแผลต้องทนให้ไหว ไปตามทางที่วาดไว้ ใครจะว่ายังไงจะพูดอะไรเส้นทางข้างหน้าจะเป็นยังไงจะก้าวต่อไปแม้ไกลแค่ไหนจะร้ายจะดียังไงต้องพร้อมเผชิญกับมันแค่เรามีกันและกัน มี แค่เธอกับฉัน แสงอาทิตย์ที่คอยส่องทางพอถึงเวลาก็ลับหายไปความมืดมิดคืบคลานเข้ามาแต่ในไม่ช้าจะพบวันใหม่ขออย่า
ຮອງປະທານບໍລິສັດມາເຊລາອອບຟິຊຽວຈຳກັດ ຫຼື ມີ ເອເນີຈີ ດຣິງ ທ່ານນາງສຸວິມົນ ຄະນິນກຸນນະນາດ
คนแล้วก็ต้องมีแพ้บ้างมีขึ้นแล้วก็ต้องมีลงบ้างถ้าเดินแล้วก็ต้องมีล้มบ้างมีสุขแล้วก็ต้องมีทุกข์บ้างอ้างว้างแต่มีฉันคอยเคียงข้างเลือกจำแต่ในสิ่งดีๆบ้างพลังที่เราเลือกได้พลัง when you so try เธอจะไม่เดียวดายฉันจะคอยเคียงกายรีบทำก่อนจะสายและ what when where why ไปตามทางที่วาดไว้ ใครจะว่ายังไงจะพูดอะไรเส้นทางข้างหน้าจะเป็นอย่างไรจะก้าวต่อไปแม้ไกลแค่ไหนจะร้ายจะดียังไงต้องพร้อมเผชิญกับมัน แค่เรามีกันและกัน มี แค่เธอกับฉัน
มี Entertainment.
เวลาก็ลับหายไปความมืดมิดคืบคลานเข้ามาแต่ในไม่ช้าจะพบวันใหม่ขออย่าได้หวั่นไหว ฉันจะไม่ไปไหน มี แค่เธอกับฉัน ขออย่าได้หวั่นไหว ฉันจะไม่ไปไหน
โอเคทุกคนเดี๋ยวมันเป็นจบไปแล้วเนาะแต่ว่ามีแขกรับเชิญพิเศษเขาได้ ນ້ອງໃໝ່ໃນຄ້າຍຂອງມີເຮົາ ດຽວໄປສຳພາດມິສເຕີມີຂອງເຮົາດີກວ່າ ເປັນແມ່ນໃຜ ເປັນຈັ່ງໃດເນາະ.
ນີ້
ນ້ອງໂດ່ງ ນ້ອງໂດ່ງເນາະ ຫຼັງຈາກໄດ້ຕຳແໜ່ງກະແຟນຄລັບຫຼືດ້ອມຂອງເພິ່ນມາຂໍຖ່າຍຮູບກັນເຕັມເລີຍແມ່ນບໍ່ອ້າຍຊຸນ? ແຖມວ່າດີກຣີຂອງເພິ່ນເປັນນັກກິລາທີມຊາດ ນັກກິລາເທຄວັນໂດເນາະ. ໂອ້ ດຽວເຮົາ
ໄປສຳພາດເພິ່ນເບິ່ງ.
ໂອເຄ ໂອເຄ ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ.
ແນະນຳຕົວແດ່.
ສະບາຍດີ ໂດ່ງ ຕົວແທນນຳສະເໜີບ້ານເກີດຂອງຕົວເອງ ຫຼວງພະບາງເນາະ. ມື້ນີ້ໂດ່ງກໍຮູ້ສຶກດີໃຈຫຼາຍທີ່ໄດ້ມິສເຕີມີ ແລ້ວກໍຮູ້ສຶກຢາກເປັນຄອບຄົວມິສເຕີມີ ແລ້ວພັດທະນາຕົວເອງໃຫ້ດີຂຶ້ນ ແລ້ວກໍຕັ້ງໃຈເຮັດວຽກໂຄງການມິສເຕີມີໃຫ້ຕົວເອງຫັ້ນພັດທະນາໄປເລື້ອຍໆ.
ດຽວເຮົາມາຖ້າຕິດຕາມເບິ່ງວ່າໂດ່ງຈະມີຜົນງານຮ່ວມຫຍັງກັບທາງມີເອັນເຕີເທນເມັນ ຫຼືມີເຣຄຄອດຂອງພວກເຮົາເນາະ. ໃຫ້ໂດ່ງຝາກຜົນງານປັດຈຸບັນ ຫຼືວ່າເມື່ອກີ້ເກີ່ນໄປວ່າໂດ່ງເປັນນັກກິລາທີມຊາດ.
ໂດ່ງຢາກຝາກຜົນງານກໍຄ້າຍຄືວ່າໂດ່ງເປັນນັກກິລາເທຄວັນໂດທີມຊາດ ແລ້ວກໍມີຜົນງານຫຼຽນຄຳ ຫຼຽນທອງແດງຊີເກມ ແລ້ວໂດ່ງກໍຊິຂ້າມໄປຝັ່ງໄທເນາະ.
ແມ່ນ.
ໄປສະແດງໜັງ ຫຼືວ່າໄປເຮັດຫຼິ້ນກິດຈະກຳນຳມິສເຕີມີ ແລ້ວກໍຊິພະຍາຍາມສູ້ໄປນຳກັນ.
อาทิตย์ที่คอยส่องทาง พอถึงเวลาก็ลับหายไป ความมืดมิดคืบคลานเข้ามา แต่ในไม่ช้าจะพบวันใหม่ ขออย่าได้หวั่นไหว ฉันจะไม่ไปไหน มีแค่เธอกับฉัน ขออย่าได้หวั่นไหว ฉันจะไม่ไปไหน มีแค่เธอกับฉัน
มี เอนเนอร์จี้ ดริงค์ พลังที่เราเลือกได้ เย้.